ตาเพียครับนี่เฮ็ดเกษตรมาทั้งชีวิต รวยไป
<laughs> พออยู่พอเพียงพอเพียง แล้วก็หนีในบ้านก็หนีเงินล้าน โอ้ยถูกกันว่าบ่ โอ้ยบ่ดังเว้าดอกเรื่องทุกข์ แต่ก่อนหาปดอนค้อนกระเดียวหาขอเนาะ ไปรับจ้างวันละ5 บาทเริ่มแรกมีเงิน250,000ปีนึงว้าย
ความสุขคัก
ยกไล่ทะเล
<laughs> ความสุขเจ้าของนี่ อิหยังคือความสุขวันเถอะ
ก็คือ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะสุมเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิมนายนี้ แนวอยู่แนวอยากอากลากบ่อืดอีหลี อาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดีให้พี่น้องเบิ่งอาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดี ให้พี่น้องเบิ่ง สวัสดีพี่น้องป้องปายสมองสบอนครับเดี๋ยวบ่าวผือสิพาพี่น้องของเฮาไปเบิ่ง เกษตรกรเพิ่น กำลังวางสายน้ำหยดครับเพื่อที่ทำการปลูกข้าวโพดหวานครับ นะเดี๋ยวเป็นทางไหนนั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกับบ่าวผือครับพี่น้องครับ
นี่แหละประหยัดที่แล้วแต่ว่าเฮ็ดที่บ่ประหยัด ต้องประหยัด
นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวผือพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง เพิ่น วางสายน้ำหยดเพื่อสิปลูกข้าวโพด ข้าวโพดนี่ยังนี่ ข้าวโพดหวาน นี่เพิ่นกำลังวางสายน้ำหยดครับนี่ครับ ตาเพีย นี่นะ เห็นนั่งลงมันดีได้เห็นนะ <laughs> ปลูกหยังก่อนเถอะ
ปลูกข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดหยัง
ทั้งนี้ที่ เอาแอร์ครึ่งนึงว่าที่แอร์มันจะได้หวานหมดแหละมือ
เนี่ยทางนี้เสียวแอร์
พอเสียวแอร์มันแป้รู้ว่าแอร์ว่าเม็ดบ่มี
อ๋อ
ก็เสียวหวาน
สิปลูกหวานเบิดเลย
หวาน
เดี๋ยวนี้ข้าวโพดหวานโลจักบาท
เขาได้ 7 บาทอยู่มัน
7 บาทบ่
7 บาท
เขามารับซื้ออยู่สวนเลยแม่นบ่นี่
ครับ เอาไปพุ่นละแก้ไปเขา เขามาแก้
อยู่นี่จักประมาณจักไร่
หัวหน้าจงว่า 3 ไร่ว่าซั่นเนี่ย
เฉพาะฝั่งนี้มานี่
ฝั่งนี้ผมว่าบ่ถึงดอกนี่ ผม
น่าสิ 2 ไร่กว่าเนี่ยวะ
2 ไร่กว่า
เออ 2 ไร่กว่า
ทางเด้
เออ ทางมันกิน มันดีบ่มีระบบน้ำหยดนี่
ดีแล้ว มันก็ประหยัด เยอะเลยแหละ เออ
เฮาปลูกได้ตลอดเนาะ
ปลูกได้ตลอด
โอ้ พี่น้องครับ คนที่เฮ็ดเกษตรนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้
โอ้ย บ่ง่าย มาเฮ็ดอยู่ 3-4 มื้อแล้วเนี่ย
ถ้าคนบ่เคยเฮ็ดนี่ เจ้ามาเฮ็ดเจ้าตายแดดแท้
บ่ได้ คนบ่เคยเฮ็ด บ่สู้งาน
แต่ขนาดบ่าวผือย่างมาบ่ได้เฮ็ดหยังยังเมื่อยนะ
จังบ่าวผือมาเฮ็ดนี่ อย่างเดียวแหละ
ผมก็สิเฮ็ดแบบพอเพียงอย่างเดียว ปลูกแล้วแต่มันสิเกิดบ่เกิด อยู่นี่เขาใช้น้ำบำบัดจากโรงงานนี่
จากโรงงาน
ประมาณจักสมาชิกนี่จักพันไร่
ว่างหัน 4,000 กว่าไร่
4,000 กว่าไร่ที่ใช้น้ำหยดนี่เนาะ
เออ ช่วงนั้นเพิ่นปลูก มีน้ำหยดนี่มันสบายนะ หนึ่งว่าเฮามาเปิดปั๊บไว้ เฮาบ่ได้ไปย้ายนะ หัวสปริงเกอร์ เฮาสิบ่เปียก
เออ เออ
บัดนี้ฮู้หลักแล้วน้ำหยดนี่สบาย
อันนี้เฮ็ดสองตายายตัวนี่
สองตายายครับ
ตาเพียครับ นี่เฮ็ดเกษตรมาทั้งชีวิต รวยไป
<laughs> พออยู่ พอเพียง พอเพียง
เออ เออ
อยู่พอกินครับ ที่หมื่นบ่รวย
เออ
ให้รวยบ่รวย พออยู่ได้
เป็นหนี้บ่
ก็มีแน่อยู่ล่ะ หนี้ ธ.ก.ส.
โอ้ เป็นหนี้ ธ.ก.ส.
มานี่ล่ะ
แล้วมันสิพ้นหนี้ยามใดนี่
บ่ทันพ้นแล้ว ก็ค่อยส่ง มีปีใดมีส่งต้นก็ส่งต้นไปนำ แล้วก็หนี้ในบ้านก็หนี้เงินล้าน
หนี้แนวอื่นมีบ่บัดนี้
บ่ รถก็เบิดแล้ว
รถเบิดแล้ว
เออ เฮ็ดเกษตรนี่แหละ พอได้กิน
อ๋อ เป็นไทแล้ว
เป็นไทแล้ว
เคยทุกข์บ่
โอ้ย ทุกข์จนว่าบ่ โอ้ย บ่อยากเว้าดอก เรื่องทุกข์
ทุกข์แนวใดมันเถาะ
โอ้ย แต่ก่อนหาปลาดอนค้อนกระเดียวหาขอเนาะ ไปรับจ้างวันละ 5 บาท เริ่มแรก
เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดา มาหารับจ้างมาเรื่อยๆ เนี่ย จนว่าพอได้อยู่ได้กินนี่แหละ
เออ เคยมีเงินสูงสุดในชีวิตนี่จักบาท
สูงสุดล่ะ เอาก็ดี ช่วงนั้นก็ 250,000 อยู่แล้ว เงินติดถุงเนาะ
บู๊ย มีความสุขบ่ มีเงิน 250,000 ฮะ
ปี๊บไปหมดเลย ติดกระเป๋าต้น
มันมาแต่ไส 250,000 นี่
เอาอะ ขายไอ้บักถั่ว บางช่วงบักถั่วมันบูมเด้
โอ้ มันสบจังหวะ
สบจังหวะ บักถั่วบูม
บักถั่วฝักยาวเนี่ย
ครับ ถุงละ 500 อ่ะ
ถุงหนึ่งน่ะ
เออ โลละ แต่ขายละถุงละ 500 อ่ะ ขายอะ
ถุงหนึ่งนี่จักโล
10 โลอะ
อู้ 500 มันเนาะ
10 บาท บางช่วงนั้น 500 กว่าอยู่ 600 พุ่นน่ะ ช่วงนั้น
โอ้โห เงินไหลเข้าเลย
เออ ได้บูมช่วงนั้นแหละ บูมคักอีหลี
ไอ้ยา
บูมคักอีหลีพุ่นน่ะ คนเฮ็ดบ่ได้เด้ปีนั้น
อ๋อ จังหวะเฮาเฮ็ดได้พอดี
เฮ็ดได้พอดีเลย
อ้าย
มีเงิน 250,000 ปีนั้น ว้าย
อื้อหือ ความสุขคัก
ยกไหล่แท้เลย
แล้ววันนี้มันไปไสเบิด 250,000 นี่
<laughs> มาลงทุนว่า
กะสิเอาอีกว่าซั่น
เอาอีกกัน เอาซื้อ
มีแย่ตอนไหนตกต่ำราคาผลผลิต
แย่ปีก่อนสิได้เงินแสนดอกแย่ปีนี้ โอ้ คัก แกสิบ่มีข้าวกินแล้วปีนี้ ลำบาก หาเลื่อยไม้ก็เข้าไปเลื่อย ลักไม้เลื่อยไม้ในดงเนาะ
เออ เออ
ได้ไต้กะเกียง ได้ไต้กะเกียงเลื่อยนำไม้นำคืนเนาะ
เออ ไปเฮ็ดหยัง ไปลักไม้เขาอะ
<laughs> ลักพุ้นแหล้ว หนองใหญ่พุ้นแหล้ว เขา ปีนั้นลักไม้เนาะ เขาเลื่อยไม้เดีย เออ ขายเดีย
เออ สมัยนั้นเนาะ
เลื่อยสมัยนั้น เลื่อยนำคืน เลื่อยนำเว็นบ่ได้เดีย
อ๋อ
ต้องไต้กะเกียง คนละข้างเลื่อยพุ้นแหละ
เออ อันนี้ป้าหยังนี่
ป้าไล
ป้าไล แฟนลุง
นี่ล่ะ
แฟนลุงเพีย เรานี่เกิดมาบ่สำบายจักเทื่อ เพราะว่าเราซื่อเพียครับพี่น้อง <laughs> เพลียตลอด <laughs> เขาแซว เขาแซวเราครับ <laughs> โอ้ เราเมื่อยตลอด เพราะเราซื่อเพีย
บ่มีเวลาพัก
เออ เคยมีลำบากที่สุดในครอบครัวนี่ตอนใด
ตอนปีเขามาใหม่ๆ เขามานี่ล่ะ เขามานี่ มีเงินมาทีแรกเป็นหนุ่มมาเนาะ เป็นหนุ่มมา มีเงินมาอยู่หนองแดงนี่ 20 บาท
20 บาท
มากับผู้เฒ่า มันมีเงิน
โอ้
20 บาท นี่ผู้ใดมีจักรยานคันหนึ่งเนี่ย โอ้ย หรู
เออ
รุ่นก็มีมอไซค์ขึ้นมาเนี่ยก็หรูแล้ว แต่โอ้ย มีแต่จักรยานห้างขี่ไปเอาน้ำ
แก่ใหม่มันไป
ฮู้ว่าเจ้าของเมื่อยบ่วันเถาะ
ฮู้แล้วเนาะ ก็ว่าเมื่อย ลางมื้อไปบ้านนอนแลงๆ กันแหละ
มันบ่คือตอนหนุ่มๆ แม่นบ่
โอ้ย เมื่อยมันสิเหมือนเมื่อยบ่ฟื้น
เออ
คือคนหนุ่มเด้
อีหยังคือความสุขวันเถาะ
ก็คือนี่ในผู้นี่แหละมีสุขแล้วเด้นี่
สุขแล้วบ่นี่
เออ นี่ความสุขอยู่กับไฮ่
เออ นี่ก็ความสุขแล้ว
ความสุขแล้วนี่
ค่าใช้จ่ายมันคือหยังในครัวเรือนเฮานี่
ค่ากับข้าวกับปลากับลงทุนนี่แหละนี่
เออ มันเบิดหลายปานใดค่าลงทุน
โอ้
กับข้าวนี่มันได้จดบัญชอกบัญชีบ่นั่นนี่
แม่บ้านจด จดไปแล้วมันหลายกว่า
เออ ก็เลยขี้คร้านจดแต่
ขี้คร้านจดด้วย จดไปมาหันว่ามันลงทุนหลายโพด
หลายหลายเวลาแต่ละมื้อน่ะ แล้วก็ว่าอันนั้น
เดี๋ยวนี้
ฮู้อยู่วันเถาะว่า บัญชีรายรับรายจ่ายฮู้ การเขียนอยู่วันเถาะ แต่ว่ามันเขียนบ่ได้
แม่น บางอันผมก็เป็นบัญชีอาสาเด้ ครู
เออ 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 รายรับมาจากทางใด รายจ่ายคือหยัง ฮู้เบิดแม่นบ่
ฮู้เบิด บ้านเนี่ยบ้านบวกลบคูณหารเนี่ยแม่บ้านเฮ็ด โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดดอกมันนะ
อันนี้วางสายน้ำหยดแล้วนี่ก็สิเอาข้าวโพดมาปลูกเด้
มาปลูกมื้ออื่น
มาปลูกมื้ออื่น ปลูกนี่ใส่แนวใดหยอด
นี่มันสิกิ่งได้บ่เนี่ย
อ๋อ แนวกิ่งแม่นบ่ อ๋อ อ๋อ
มันบ่ได้ คันบ่ได้จังซี่ตั้งมือจะคนละปลูกเนี่ย
อ๋อ
เสียบจักเสียบจักแหละ
โอ้ อยู่นี่มื้อเดียวก็แล้วเท่านี้เนาะ
โอ้ย คราวเดียวเท่านั้นแหละ นี่มื้อหยัง
เออ
แต่ว่าคนก็คราวเดียวอยู่ดอก
เจ้าเคยสำบายบ่ สำบายนี่ตอนไหนเจ้า
บ่มีมื้อสำบาย
อ้าว เทื่อ ก็เฮ็ดเกษตรไปก็ไปพัก
บ่มีมื้อว่าสิบ่ได้เฮ็ดงาน บ่มีมื้อว่าสินอนเว็น
เฮ็ดมื้อละน้อย บ่มี ก็ไปเช้าครึ่งมื้อ
ผมนอนเว็นบ่เปลี่ยน พอนอนคิดถึงงาน แต่ขนาดฉีดวัคซีนมาแล้วยังก็ ลุยงานตลอดเลยเด้ บ่อยู่ อยู่บ่ได้
ความทุกข์ก็คือเป็นหนี้
เป็นหนี้
ถ้าพ้นหนี้นี่วะวาบ
พ้นหนี้วะวาบ
อันนี้บ่าวผือครับ มาเบิ่งเกษตร พอดีไปเลาะแปลงเกษตรมาพ้อพี่น้องปลูกเฮ็ดข้าวโพด ข้าวโพดหวานเนาะ
ข้าวโพดหวาน
กำลังวางสายน้ำหยด มื้ออื่นก็สิมาหยอด
มาหยอด
แล้วหยอดแล้วก็มันเก็บ มันโดนบ่ได้ เก็บฝักได้ ข้าวโพดหวานนี่
80 70 ถึง 80 75 ถึง 80 มื้อแหละ มันหนาว
อ๋อ ก็เก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับ
แล้วก็รื้อปลูกใหม่อีกบัดนี้
รื้อปลูกใหม่
ตามสเต็ปนั่น
นั่นแหละก็ไถคาไถอีก
ก็คือการลงทุน
ลงทุน พอได้อยู่ได้กิน
เฮาก็ยึดตามหลักแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงอยู่ตลอดเด้เนาะ แม่นบ่
เวลา
ก็คือประหยัดอดออมพอเพียงเลยเนาะ
ประหยัดออมเนี่ยประหยัด ประหยัดก่อน
ประหยัด มันประหยัดเองหรือมันบ่มี
<laughs> เดี๋ยวมันบ่มีถึงประหยัดพร้อมเนี่ย
<laughs> มื้อนี้พามาเลาะส่ำนี้ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งมื้ออื่น บ่าวผือสิมาถ่ายตอนเพิ่นหยอด ใส่เครื่องทุ่นแรงจักหน่อยนะครับ แต่ว่าจั่งใดก็ฝากพี่น้องเฮากดติดตาม กดไลค์ กดให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะครับ สิได้มีแฮงใจไปหาเลาะแปลงเกษตรมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกต่อไปครับ
ครับ
คลิปนี้ขอบคุณพ่อใหญ่เพียครับ ขอบคุณแม่ใหญ่หยังก่อน แม่ใหญ่ไลเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย อันนี้เฮ็ดหยังนี่ นี่ครับ คนรุ่นใหม่ครับพี่น้องครับ เป็นหยังคือบ่อยากเฮ็ด ถามความรู้สึกของคนรุ่นใหม่เนี่ยว่า เขาคือบ่อยากเฮ็ดเกษตรคือพ่อคือแม่ ได้ปลูกเทื่อไปนี่
ปลูกตั้งแต่หลายไร่แล้วจ้ะ
หลายไร่แล้ว อ๋อ แต่ว่าอนาคตนี่ว่าสิบ่เฮ็ดเกษตรแม่นบ่
จ้ะ
ไม่ทำแน่นอน